ดีจ้ะ พอยัง อรุณสวัสดิ์ค่ะ เมื่อกี้รถนะคะรถลงมาจาก ฝั่งทางนู้นนะคะแล้วอัญญาดาเขาออกมาเขาห้ามแม่คือเขากั้นประตูไว้เลยอย่าเพิ่งออกมารถมามามารถมาแล้วป้าคนที่ขับรถลงมาแกก็หัวเราะอะค่ะ <laughs> คือเขากั้นไว้เลยแบบไม่ให้มาม่าออกมา
Nintendo, Nintendo, ni
ใช่ใช่ มาเร็วเร็วเร็วๆเลย เดินให้ไปค่ะ
Mama,
จ้ะ
do need to no.
อืมฮะ
No, do.
อ๋อเอาไปเอามาสิถ้างั้นไป จะไปเอาที่ลากมาค่ะเขาอยากลากเอง
Oh,
ที่ลากไวๆหน่อย เร็วๆ <laughs> จะลากเองเหรอ โอเคโอเค อัญญาจะลากเองเหรอ โอ้ยให้มาม่าช่วยยกไม่ไหวหรอก
น่ะ
ได้เหรอ
ได้
รถเขาลงข้างล่างอันนั้นอ่ะ
ตอนนี้
รถเขาลงไปข้างล่างไปเลยเดินเร็วๆกลัวรถค่ะ รถอยู่ถนนใหญ่นู่นเรามาแค่ตรงนี้เอาเดินเร็วๆ ไม่กล้าไม่กล้า
ฮะดูนี่
รถเขาลงไปข้างล่างไปเลย ใช่ไปเร็วๆเดิน เอา
ดูนี่
ดีใจ ทำไม่ได้
มาม่า ดู มาม่า ดู
ดูอะไรเหม็นมากเลยแบกไม่เอาเหม็น เหม็นลูก ขยะนะ พอยังแบกเหม็น
มาม่านี่ตาตอน
เอาเร็วๆไปแล้ว
นี่ตา
อะไร เดี๋ยวรอก่อนรถมา รถมา ไม่มีม้าไม่ใช่ม้า ฮะ
มา
ฮะ
ตบ ปะเปาเด
อะไรนะคะ เอาไปวิ่งเร็วๆ
เปโต
ไปเร็วๆนะ
โตตม
มาแล้ว
ติตุนตี อันนี้ดูเด ดีเด
ลงไปเก็บข้างล่าง
มา
จ้า อ้าวมามารอตรงนี้ไง ใช่ เหนื่อยค่ะขอพักก่อน <laughs> เหนื่อยไหม เหนื่อยแค่นี้เองเหรอเหนื่อยอ่ะ อ๋อเหนื่อยเหรอ เก่งมากเลยขอบคุณมากนะคะ รองเท้า
ตุนตาวาติตนติ ตุนตา
พูด อะไร อยู่ๆก็ดีใจ <laughs> อะไรไม่เข้าใจเลยเนี่ย
นี่จุนตา
รองเท้าใครคะ
ปฏิตันจุนตา
อะไรนะคะ
ปฏิตันจุนตา
พูดชัดๆหมาม่าฟังไม่เข้าใจค่ะ เนี่ยกระซิบแล้วเนี่ย
มา
<gasps> หมาม่าไม่เข้าใจ <laughs> ยังจะกระซิบอีก
มา
ฮะ
มา
มาม่าไม่ร้อนไม่ปิดไม่ปิดไม่ปิด
มา
โชว์ก็ไปใส่หมวกเลยไปเข้าไปบ้านไป เข้าไปในบ้านแล้ว โอเค
เอาได้
อะไรนะ
เอาได้นี่เอา
เอาอะไร
มา เอาได้ มา
เอาหมวกไม่ได้เหรอ มานั่งตรงนี้เดี๋ยวมาไปเอาให้ อ่ะพูดกับพี่ๆด้วยค่ะ เนี่ยใส่เสื้อเองนะเมื่อเช้าเนี่ยทำไมแขนมันอยู่อย่างเงี้ย เอาแขนมาแขนเข้ามา
เบโต นนี่ดูนี่มา
อะอะไรนะคะ
มูตอน
ไหนอ่ะ
ดูนี่นี่นะ
โอเคค่ะ ข้างล่างข้างล่างใช่
ค่ะ มาไป นี่ Mama.
จ้า เสร็จยัง เก่งมากค่ะขอบคุณค่ะ
Dada.
ขอบคุณนะคะ ปีนหาของกินค่ะตอนนี้ คว้าได้กระติบข้าวก็ซอยเอาซอยเอา มาม่านี่หมดไป จานหนึ่งแล้วค่ะ เมื่อเช้าอยากกินมาม่าสายๆมาก็เนี่ยค่ะ มีอะไรก็กินค่ะเด็กบ้านนี้ เอาไปฝั่งโน้น
Mati.
ไปข้างล่างไปข้างล่างเอาไปข้างล่าง
Oke. Mama.
อ่ะอันนี้จับฝั่งโน้นอ่ะ เอามาสลับกัน อุ๊บ
Ma.
อ่ะดึงดึงตึง ดึงข้างบนดึงมาข้างบน ดึงขึ้นมา ดึงอ่ะโอเค ดึงตึงตึง โอเค
Mom.
หมอน
And.
Danke. Mama. Didi. No. Huh? Ni on mom.
เอาไปใส่
Nine.
ไว้ตรงนั้นแหละไว้ตรงกลางไว้ตรงกลางไว้ตรงกลาง โอเค ใช่ค่ะ
นี่มาม่า
เอาแล้วแต่ไว้ตรงไหนก็ไว้อะ
นี่
ทำสวยๆด้วย
มัว
ทำสวยๆด้วย
อาบอมี่
มันสวยแล้วเหรอนั่นน่ะ เอามานี่ให้มาม่าเอาดิมานี่ ถอยถอยถอย
Mama.
ไปขึ้นไปบนห้องตัวเอง
Mama.
พอยัง ขึ้นไปข้างบนเถอะ ขึ้นไปข้างบนเก็บยังไงเนี่ย ฮะ เก็บเลย อะไร อ่ะ ทำอะไรเนี่ย
Dum da dum da.
โอเคโอเคทำ แต่ทำก็ทำเร็วๆหมอจะดูดฝุ่น
Do mama do
อือฮึ
do do.
โอ้โห เดี๋ยวก็เจ็บก้นอ่ะเก็บได้ยัง เก็บได้ยังคะ ค่ะเร็วๆมาจะดูดฝุ่นค่ะ เก็บได้ยัง เก็บเสร็จยัง ดูดฝุ่นแล้วนะ อะไรนะ นอนแบบนั้นเลยเหรอ นอนคนเดียวด้วยใช่ไหม
จำได้ มาดิดูดิ
อะไรคือจริง อัญญานอนคนเดียวด้วยได้ใช่ไหมคะ เก่งนะอัญญา
เป็น นี่ตรงนี้
<laughs> อะไร อะไรขัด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 
มาดิดู
ไหน
เป็นมุนนี
อ๋อ่ปอแมงมุมเข้าไปข้างในผ้าห่มเลย
ได้
ไม่มีหรอกแมงมุมอ่ะปตานหมดแล้ว
นี่มูตอน มาม่านี่ป้าป้า
ปะทำตายหมดเลย
จีจี อ่ะจีจี จีจีจมจีจีจมนี่ ดุนเจ
อะไรนะ
จีจี
จิจี้ที่ไหนอ่ะ
จีจีจมนี่บุ้ม
อ๋อทำตกปุ้มใครเก็บให้อะคะ
มัว
ตัวเองลงไปเก็บเอาเองเลย
ได้
ไม่อยากจะเชื่อเลยอะ
เบอร์ โอ้
เป็นเรื่องเป็นราว ใช่ไหมน่ะ อันนี้ชื่ออะไรคะ
จีจี
อะไรนะ
นี่จีจี
ชื่อติ๊ตี้
ฮะ มาจีจีจ้าตรงนี้ อ่ะ
อะไร
จีจี
ติตี้อันนี้ชื่อติตี้เหรอคะ
ฮะ
ไปถอดเสื้อเขาทำไมอ่ะ
เราตรงนี้จีจ้า
ถอดเสื้อเขาทำไม เนี่ยถอดออกหมดละ
ตา จีจี จำจีจ้า จีจี มาม่า จีจี มา
อะไร
จีจี จีจี จีจีเนจี
ฟังอัญญาดาพูดแล้วง่วงนอนว่ะ จ๊ะ อะไรอ่ะ อัญญาเหนื่อยไหมคะ ยมอยู่ไหนคะ ไม่เห็นนมนมหายขวดนมหาย ไม่รู้ไปโยนไว้ที่ไหนค่ะโอเค bye bye พี่ๆก่อนเดี๋ยวมาม่าพาไปหาขวดนมเร็วๆอัญญาเป็นไรคะ อันไหนหันหน้าเงยหน้าขึ้นสิ บอกมาม่าดีๆมาจะพาไปหา เป็นอะไรคะ หิวนมค่ะ ทำงานเหนื่อยหิวนมเหรอ ฮะ ป้าไปหาขวดนม นมอยู่ไหนคะ นมอัญญาอยู่ไหนลูก อยู่ในห้องป๊าป๊าหรือเปล่าไปดูซิ ไม่มีเหรอ โอเคค่ะเดี๋ยวแม่ขอตัวลาไปก่อน ไปหาขวดนมให้เจ้าแสบกันค่ะกินแล้วก็เฟี้ยงไว้ไหนไม่รู้เนี่ย บ่นเป็นหมีกินผึ้งเลยค่ะ ไม่มีเหรอไม่เห็นเลยเหรอ ไม่เห็นเหรอคะ โอเคปะไปหาขวดนมปะ bye bye ก่อน bye bye พี่ๆกันสวัสดีค่ะสวยๆกันเร็วๆพี่ก่อนไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ ไปหาขวดนมก่อนนะคะ